เต้นอะไรอ่ะ โอ๊ยเต้นอะไรก็ไม่รู้ หุ่นก็ไม่ได้ดี ตัวดำก็ดำ เราขาวกว่ายังไม่กล้าเต้นเลย นุ่นดูสิ อืม
อืม
อย่าไปทำนะแบบเนี้ยอย่าไปเอาลง อายเขา เต้นอะไรก็ไม่รู้ยังจะกล้าเอาลงอีก
เออส้มๆเออเราขอกลับห้องก่อนนะพอดีเรายังทำงานค้างไม่เสร็จอะ
อ้าวเหรอ โอเค งั้นค่อยเจอกันนะ บ๊ายบาย เต้นอะไรก็ไม่รู้ ฮัลโหลค่ะ อ๋อค่ะ กำลังกลับค่ะ ค่ะค่ะ เดี๋ยวไปรับค่ะ ค่ะ กระเป๋านุ่นนี่นะ เดี๋ยวโทรหานุ่นดีกว่า ทำไมไม่รับอ่ะ ทำไมนุ่นไม่รับสายอ่ะ งั้นเอาไปให้ที่หอดีกว่า นุ่น ทำไมไม่เปิดอ่ะ นุ่น มึงเป็นไรวะ นุ่น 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 มึงเป็นไรวะ นุ่น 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 มึงเป็นไรวะ นุ่น นุ่น กูขอโทษ กูไม่รู้ว่าเป็นมึง นุ่น